เนี่ยเขากินมาแล้วนะฮะเอาคืนลำบากแล้วนะท่านผู้ชม คือเสียดายครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็พบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชมนะครับผมปัญหาหนึ่งปัญหานะครับที่ถ้าไม่ได้รับการแก้ไขนะครับผมจุดจบของปัญหานั้นจะเป็นยังไงเรื่องที่ผมกล่าวมานี่คือแน่นอนนะครับผมเกี่ยวกับทุเรียนนะครับผม ซึ่งทุเรียนจะมีศัตรูหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแมลงเอ่ยนะครับเชื้อราเอ่ยทางดินเอ่ยหลายอย่างนะครับผมที่มันทำให้ก่อเกิดผลเสียกับเจ้าของสวนนะครับผมนะครับอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้ตระหนักนะครับว่า ทุเรียนนะครับมีอีกหนึ่งปัญหาที่ถ้าเราแก้ไข ไม่ได้หรือเราแก้ไขไม่ทันท่วงทีนะครับก็จะเกิดขึ้น โดยทันที ซึ่งปัญหานั้นก็คือ เชื้อราครับ ครับท่านผู้ชมนะครับที่ผมให้ท่านผู้ชมได้รับชมตัวนี้นะครับคือเป็น ทุเรียนที่มีการติดเชื้อรานะครับผม ขึ้นมาเมื่อสักหลายเดือนที่ผ่านมานะครับผม ซึ่งซึ่งโอกาสนะครับที่เขาจะฟื้นคืนมาค่อนข้างจะยากนะครับ เป็นลักษณะเหมือนอาการน่าจะโคม่าแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ใบไม่เหลือติดเลยนะครับผมเป็นกิ่งที่ เพียวๆเลยนะครับเจ้าของสวนก็คือพยายามจะดูแลอย่างเต็มที่นะครับก็จะฟื้นฟูเขาให้ได้แต่ก็ ท้ายสุดนะครับก็ต้องได้รับผลอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับเหตุผลที่ว่า ปัญหาของทุเรียนนะมีเยอะครับ เราไม่ใช่ว่าเราจะปลูกแล้วเราจะราบรื่นเสมอไปนะครับปัญหาก็จะเกิดตามเรามาเรื่อยๆนะครับผมปัญหาเกิดทางเชื้อรานะครับก็เกิดได้หลายอย่างนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะทางรากทางโคนต้นทางใบนะครับผมซึ่ง เราก็ต้องหมั่นดูนะครับตรวจสอบดูทุเรียนของเราว่ามีอะไรมั่งผิดปกติหรือเปล่าภายในต้นนะครับแต่ละต้นนั้นต้องเอาใจใส่นะครับผมถ้าไม่งั้นนะครับจุดจบจะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นะฮะ ก็น่าเสียดายนะครับซึ่ง ทุเรียนแต่ละต้นนะฮะ จะให้ผลผลิตเราต่อปีนะครับต่อหนึ่งรอบนะครับก็จะให้มูลค่าหลักหมื่นนะครับท่านผู้ชม เป็นหมื่นถึงสองหมื่นบาทต่อหนึ่งต้นเลยนะครับผมถ้าพูดถึงหลายๆปีนะครับเป็นเงินวงเงินต่อต้น เป็นแสนครับหลายแสนบาทด้วยซ้ำนะครับผมตามอายุของเขานะฮะแสดงความเสียใจนะครับกับเจ้าของสวนนะครับก็ดูแลดีที่สุดแล้วนะครับบางครั้งเราก็ต้อง ยอมรับสภาพนะครับถ้าเรา เจอลักษณะโคม่าแล้วเราค่อนข้างที่จะดูแลลำบากนะครับผมชาวสวนทุกท่านนะครับให้ตระหนักกันนะครับว่า เชื้อราเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยที่จะทำให้มีผลกระทบกับสวนทุเรียนของเรานะครับเนี่ยดูฮะท่านผู้ชม เนี่ย ด้านในนะฮะเห็นไหมครับดูอันนี้จากหน้า หน้ากิ่งที่หักไปนะครับดูดีๆครับ จะมีขาวๆแทรก ในบริเวณเนื้อเยื่อด้านในนะครับซึ่งตัวนี้มีทุกกิ่งเนี่ย มีอยู่ทุกกิ่งเพียงแค่ว่าเราไม่ได้ตัดมาดูเท่านั้นเนี่ยเขากินมาแล้วนะฮะกินมาลักษณะลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเอาคืนลำบากแล้วนะท่านผู้ชม คือเราก็ต้องทำใจแล้วก็อาจจะโค่นทิ้งหรือไม่ก็ปลูกต้นใหม่ทดแทนนะครับท่านผู้ชม เนี่ย สำคัญเลยนะครับผม เนี่ยเชื้อรานะฮะ ถ้าได้เกิดแล้วถ้าเราควบคุมไม่อยู่หรือเอาไม่ อ่าไม่ไหวจริงๆนะฮะก็ ต้องจำเป็นนะครับผมเสียดายครับ ต้นเนี้ยผมก็เคยนะมาเก็บผลผลิตช่วยน้าเขานะครับผม เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับโอ้โหต้นนี้ก็ดกพอสมควรนะครับมีรายได้จากต้นนี้หลักหมื่นนะฮะ ไม่ธรรมดาครับก็ฝากนะครับผมเกษตรกรนะครับชาวสวนทุเรียนนะครับทุกท่านนะครับก็ หมั่นดูแลนะครับ สวนตัวเองแล้วก็ ดูแลนะครับการ มีอะไรแตกต่างมั่งสำหรับทุเรียนนะครับผม เนี่ยฮะ เอาไม่อยู่แล้วไปแล้วท่านผู้ชม หนักหนักมากโคม่าหนักมากครับครับท่านผู้ชมวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่อยากจะนำเสนอว่าการทำสวนทุเรียนนั้นไม่ได้ราบรื่นเสมอไป ซึ่งที่จะอยู่รอดได้แล้วก็จะสร้างผลผลิตให้เราได้ต่อปี นะครับผมแน่นอนเราต้องมีความใจใส่เขาอย่างสม่ำเสมอแล้วก็หมั่นดูแล ตรวจสอบตรวจตราดูนะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมั่งหรือมีอะไรมีผลกระทบกับสวนเรามั่งนะครับผมก็อยากจะบอกว่านะครับทุกท่านนะครับที่เป็นผู้บริโภคเนาะ เอ่อเห็นว่าราคาทุเรียนนะครับค่อนข้างจะแพงหรือสูงนะครับซึ่งมองแล้วว่ามันก็น่าจะ balance กับ การดูแลที่ค่อนข้างจะ ยากและหลายขั้นตอนก็เหนื่อยพอสมควรนะครับกว่าจะสร้างผลผลิตออกมาให้ออกสู่ท้องตลาด เพื่อให้ทุกๆท่านได้ชิมรสกันแบบอร่อยอร่อยนะครับผมซึ่งก็ เป็นกำลังใจนะสำหรับทุกส่วนนะถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะครับผมโอเคครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นั้นกล่าวคำว่า สวัสดีครับ